นี่ครับไปแล้วกันกล้วยกลับบ้าน
ไปแล้วกันกล้วย เบิ่งคือหัวสั่นๆจังได๋เนาะ
ดีแล้วไม่หันหัวกลับมาด้านหลัง นี่ก็ไปส่ง มาส่งเสี่ยท็อปเสร็จเรียบร้อยก็เสี่ยท็อปก็เดินทางกลับบ้านครับ แต่แตรรถเสี่ยท็อป ต้องไป
ไม่ดัง
แพทพากินพาเที่ยวพาเยี่ยว
เดินระบบใหม่ อยู่ไหน ฮะ
แก้ว
เอาคันใหม่มาบ่นะ
เออช่างต้นเขาซื้อรถเกี่ยวนี่90,000
เฮ้อถูกเถอะ
มาดูดิ90,000
ซ่อมอยู่บ่
กำลังเอามากำลังลงเทรลเลอร์
โอ้ออกมาจนถึงผาชีแล้วตอนถามก็ไม่เห็นบอกอะไรเนาะ
ก็ไม่รู้
เปิดฟังเสียง
ไม่ได้ยินอีกเลย ฮะ หัวนี่
แกมีเตลมด้วยใช่ใช่
มีแต่ไม่ได้ต่อสายไฟไม่รู้ตัดสายไฟผิดแล้ววะ
เขาบอกว่าอะไรแต่มันเสียนี่แหละแป้น
แป้น ดูหัวมันยังเป็นหัวสปริงเนาะ
แกต้องไปเบาๆไหนตัวใหม่นี่นะ
นี่หัวเก่าอ่ะ
อ๋อ
ตีโค้งมาเบาได้เจ้า หัวหายดิ ยางอะไรได้ผูกไว้บ่อนั่น ต้องให้ JM มาขับพวงมาลัยข้างหลังคนหนึ่ง
นั่งหลัง
<laughs> นั่งหลังคนหนึ่งนั่งหน้าคนหนึ่ง
หัวเก่าเกมก็ฟิล์มอันนี้นี่
ฟิล์มใส
ฟิล์มใส
บางฝุ่นไม่ค่อยยื่นเท่าไหร่นะของเซท็อป
เออเนอะ ถ่ายคลิปถึงอะไรเนี่ย <laughs> ได้ตั้ง2 นาทีแล้วอ่ะ <laughs> มือ ดูก่อน
เสียงดังแรงนะ ดูดลมมันดูดวะ โหล อะไร ฮะ
ไม่จ๋า
ว่า
ไปที่เยอะเนาะ
ฮะเขาว่าอะไรนะ ว่าหยังเกาะ
ในของฝาก ในของฝาก
งูไม่ได้หยังเลย ไม่มีอะไรเลย อยู่ไหนนั่น ทำไม
แก้ว
ทำไมหน้าใสๆกว่าเดิม
ใช้อะไรโทรศัพท์ฉันดี
<laughs> โทรศัพท์มันดีเหรอ
ใช้อะไรผมก็ไม่ผมคนตายเด็กมันสวยวัน
ไม่ได้หยังมาฝากใครเลย
ฮะ ซึกเตรบ่เมื่อกี้
ไหน
แต่ว่าไม่มีแต่
ไปทางไหนต่อนี่
นี่
จอดที่บุขึ้นเลยนี่
ขับตามรถ พี่ท็อปไป
มันจะไปแต่กระบะเลยบอก
เพิ่นกลับสารคามเลย ว่าจะไปทายแมคโครน้ำเขาแหละแต่มันไกลจะคืนเราก็เลยไม่ได้ไป
เออมันกัดสิขึ้นแล้ว
นั่นแหละย่านไปเสียเที่ยว
ปักแซงไปดิ
ฮะ
ไปกับคอมันเด้
เมื่อเวนเขาไปแต่เมื่อวานหรอบอก
ได้เหรอไม่เหรอวะ
เขาบ้านได้กลับกัน เขานอนเฝ้าอยู่นั่นเลย
สู้ชีวิต
เอาแบบเมื่อขอตอนเด็กเนาะ
<laughs> อืมไม่ได้ไปน้ำเขาบอกเมื่อวาน
หรือว่าโลกปูน8 โมงยังวะไม่ได้ไป
หัว
บอก
เลี้ยวคำก็ดี มันนี่ก็
กรองตัวนี้มัน
เรียนอีซูซู มัน
ใหญ่อะ
อยู่บ้าน
เอ้ยเล็ก
อืม ว่าบ่หูเลยว่าสิไปไสมื้อนี้
แปลงกรองแปลงอะไรใหม่ กรองหัวตัวนี้อยู่ฝั่งซ้าย หัวใหม่อยู่ฝั่งขวา
ไปอันเด็ก ชายใหญ่เด็ก
ชายใหญ่ จาก
อู้
เบิ่งก่อน ดูพี่เหี่ยวก่อนเขาจะไปไหน ตาดมก็อยู่นั่นบ่
อยู่นั่นเลย
อืมนี่
ไปชมรถ
เอาสาวกระถินไปส่งสาวกระถินกลับบ้านละสิ
บ่ได้มานำ
มาแต่สาวเนี่ย สาวเนี่ย
มาเจแนน
สาวเจ๊เนี่ย
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก เอาเหยียบเหยียบเอาลองตกหลุมดูดิ
พี่เหี่ยวถ่ายคลิปอยู่ <laughs>
เอาลองตกหลุมดูดิหัวจะขยับไหม
พี่เอียวถ่ายคลิปอยู่
เอา
เอาเข้าไปพอดีเลยเนาะ
อืม
เออเอาดีเลยเดี๋ยวสิขายท้าย
โอเค
หัวจะขยบไหมคอยดูเลยตอนตกหลุมอ่ะ โอ้หัวสปริงมันเด้งดึงดึงดึงลึงแล้วสเตย์มันหย่อนอ่ะ มันต้องรัดสเตย์อีกอ่ะ
มันต้องโยกอีกใช่ไหม เย็น
แกไม่ได้เอาเชือกผูกฝั่งซ้ายคอยดูเด้อสเตย์มันจะหลุด ตะขอจากตะขอ ยิ่งสปริงอย่างนี้ด้วยหัวสปริงคอยดูเด้อ หลุดแน่นอน
ก็บอกแกจอดไอ้นี่ก่อนวะ
ดูอะหย่อนกว่าเดิม
ต้องไปนั่งทับหัวสักหน่อยแล้วค่อยรัด มันยุบลงมา
ไม่มันเป็นสเตย์มันรัดได้ดิ ปกติมันต้องรัดสองเส้น รัดตรงเสรกข้างล่างด้วย
อันนี้สเตย์ที่แกรัดหัวคันตัวใหม่มาหรือเปล่า
ตัวใหม่มายังไม่ได้ไปดูข้าวเลย
ไม่อยากทำเลย เสียงอีสาน
อะไรไม่อยากทำ
อ๋อ อ๋อพี่
เขาจะจัดเสียงอีสานนี่
ก็เล่ามา
เลื่อนมาเป็นพฤหัส19พฤศจิกายนนี้
ที่ไหน
ยีไม่ได้หรอก <laughs> เราไม่อยู่
19เลยเนี่ย
19เสียดาย พี่แนนก็บอกว่าเปลี่ยนวันได้ไหม
เดี๋ยว
แล้ว เขามักหมอลำเนาะเขาก็เชียร์หมอลำมาก
บู 19 ไม่ได้หรอก
จะจัดนบน้อย 19พฤศจิกายนนี้
19 ที่ไหน
อืม บ้านกวดใช่ไหมพี่แนน
บ้านเราเนี่ย
โอ้กำลังเกี่ยวข้าวเลยเนี่ย
รถใหม่ตัวนี้
จะมาจัดวัน ตังหงิดอยู่แล้วว่าจะไปไหนที่ไรจะมีงานอะไรไม่รู้มาแทรกตลอดเลย
<laughs>
เสียงดังดีนะ ควันไม่ค่อยมีเหมือนแต่ก่อนนะ
อืม
ทำออกข้างบนนุ่น
เหมือนไฟมันจัด เหมือนไฟมันจัดกว่าก่อนนะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนท่อแกอยู่ฝั่งขวาหรอหรือว่ามันอยู่ซ้าย
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่แต่ก่อนท่อแกใส่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆแล้วแกก็ย้ายมาใส่นี้
ถูกแล้ว ใกล้จะถึงทางที่เราจะต้องแยกทางกันแล้วครับกับ
แกเลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้าย
น้องคิตตี้ครับเห็นเสี่ยท็อปบอกว่าตั้งชื่อใหม่น้องคิตตี้หรือเปล่า
ก้านกล้วยออกแล้วเอากิตตี้ใส่วันนี้ <laughs> เสียงหวูดนะรถแกอ่ะ
ให้เราชมข้างๆ
ขากระจกมันเปลี่ยนใส่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย
ได้ แต่ใส่นั่นน่ะดีแล้วอันเดิมมันนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
สวยกว่า ใส่นาซงนาซา นี่ก็ใช้อันเดิมนี่แหละ
แต่น้องแต่กลับไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้อยู่กับพี่ท็อปหรือเปล่า
ใช่เห็นบอกว่าจะขาย
ใช่
ก็ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
ว่า
สาธุให้ขายได้นะครับ
จะอยู่กับพี่ท็อปหรือว่าจะไปกับอยู่
ถ้า
กับเจ้าของใหม่
นั่นแหละ ก็ต้องดู อีกทีหนึ่ง ถ้าเจ้าของใหม่ใจ อยากมาซื้อแล้วก็มันก็ต้องไป
ใจ เห็นบอกว่าเป็นญาติเจ๊แอมนะคะ ไม่ไปไหนไกลหรอกก็อยู่กับญาติพี่น้องนี่แหละ เวลาคิดถึงค่อยไปเยี่ยมเอา <laughs> เหมือนคนนี่แหละ <laughs>
เฮ้ครับนี่ส่งแล้วเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยเด้อเสี่ยท็อป โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
ไปถึงบ้านเด้อหัวข้างหลัง
หัวข้างหลังไปถึงบ้านเด้อ
<laughs>
แสดงว่าหัวนี้เป็น
ไป
แยกกันทางกันแล้วค่ะ
หัวไม่ดี แสดงว่าหัวนี้ไม่ดี
เดินทางปลอดภัย
แล้วต้องเปลี่ยนหัวใหม่
ไปแล้ว สำหรับ บ๊ายบาย
บายบาย
<laughs>
เงาะเงาะ